สวัสดีครับทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้พาท่านนะครับมาชมนะครับ ตัว เฟืองขับนะครับเนี่ย ตัวนี้ถอดออกมาแล้วนะครับเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับตัวนี้ ปัญหานะครับของสเตอร์นะครับหรือว่าเฟืองขับนะครับผม นะครับอันนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับแก้ปัญหาแล้วนะครับ มันจะทำให้ตัวนี้นะครับ มันหมดนะครับมันจะส่งผลมาถึง นะครับตีน ตีนตะขาบหรือว่าแท็กนะครับ มันจะทำให้ ถ้าตัวนี้มันหมดเยอะลักษณะนี้นะครับผมมันจะ เวลาหมุนไปมันจะไม่ไม่ปล่อยนะครับมันจะดึงนะครับ ดึงตัวตัวเหล็กนะครับตัว ดูกงูหรือว่าตัวตัวเหล็กนะครับ ตัวนี้นะครับผม มันจะดึงนี้ออกมาเลยนะครับผม ส่งผลให้ ตีนตะขาบเสียหายนะครับหรือว่าแท็กเสียหายนะครับเพราะตัวนี้เนี่ยครับมีปัญหา นะครับเราเปลี่ยนแท็กใหม่นะครับต้องดูตัวนี้ด้วยนะครับ ถ้าตัว แท็กเก่าก็ จะพอได้นะครับเพราะว่ามันเริ่มขยับขยายเข้ากันแล้วนะครับถ้าแท็กใหม่นี่ ส่งผลถึงเครื่องยนต์เลยนะครับแล้วก็ส่งผลถึงเกียร์นะครับ ทำให้ซีลตัวนี้ขาดเลยนะครับผม ซีลตัวเฟืองขับนะครับตัวนี้เราเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับผม เนื่องจากตัวนี้ นะครับหลวมนะครับ มันไม่ปล่อยนะครับมันก็เลยทำให้เครื่องยนต์ทำงานหนักนะครับ แล้วก็ส่งผลถึงการกินน้ำมันด้วยนะครับตัวนี้นะครับผม ตัวนี้หมดนะครับ มันจะไม่ปล่อยนะครับอันนี้เป็นด้านโน้นนะครับเราเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ปกติมันจะหันด้านนี้ครับเนาะตัวนี้มันเป็นด้านด้านขวานะครับผม นะครับเวลามันหมุนไปมันจะหมุนลักษณะนี้นะครับถ้าอยู่ด้านนี้นะ นะครับ แล้วก็ทำให้พวกเฟืองนะครับอันนี้เฟืองเสียงดังนะครับ เฟืองตัวไอ ชุดเฟืองขับนะครับ ชุดใหญ่นะครับด้านนนนะครับผม เสียงดังมากนะครับ เหมือนเหมือนกับเสียงลูกปืนแตกหรือว่าเฟืองนะครับ ดังเสียงดังมากนะครับ ทำให้เราต้องหยุดเกี่ยวเลยนะครับผม ก็เลยมา นึกว่าลูกปืนแตกนะครับเวลามาเอาแท็กออกนะครับโยกดูก็ลูกปืนยังแน่น แน่นหนาอยู่นะครับก็เลย สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ก็เลยเปลี่ยนดูนะครับปรากฏว่าเสียงหายนะครับ เสียงดังจากด้านในนะครับหายเลยนะครับจาก ชุดเฟืองขับนะครับ ของชุดเกียร์นะครับหาย มันจะดังมาแล้วจากด้านในแล้วก็ ตัวตัวนี้จะไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับด้านในจะดังมากนะครับเพราะว่า เขาเวลาเขาปล่อยเนี่ยมันจะปล่อยแรงมากนะครับ เพราะว่ามันหลวมเนาะมันสึกไปประมาณเกือบสองเซนนะครับความ ตัวนี้ปกติมันจะเหมือนด้านนี้นะครับ มันเสียหายไปเกือบสองเซนแล้วนะครับทำให้การโยกของเฟือง แล้วก็ตัวสเตอร์นะครับโยกแรงนะครับทำให้เกิดเสียงแล้วก็การกินน้ำมันก็จะเยอะนะครับ ส่งผลถึงแท็กนะครับแท็กนี่เกี่ยวสามไร่นะครับ แท็กย่อนไปประมาณห้าเซนนะครับ จากตัวตัววัดตัวกลางนะครับผม ปกตินะครับจากด้านนี้นะครับ นะ จาก จากตัวนี้นะครับมันจะหย่อนอยู่ประมาณเซนครึ่งนะครับก็คือเราเอานิ้วนิ้วมือสอดเข้าได้ตัวนี้นะครับ เวลาเกี่ยวไปสามไร่แล้วครับเรามาถอดดูนะครับหย่อนลงหย่อนลงประมาณ ห้าถึงหก เซนเลยนะครับหย่อนลง นะครับหย่อนลงประมาณนะครับสามนิ้วมือด้านนี้นะครับผมเกือบสี่นิ้วมือเลยนะครับผม คือปัญหาจากตัวนี้นะครับก็เลย ฝากเตือนมือใหม่นะครับ เพื่อจะไม่ได้เสียเสียเงินเสียทองนะครับ มันอาจจะส่งผลถึงระบบ นะครับเฟืองด้านใน แล้วก็ลูกปืนนะครับ แล้วก็แท็กนะครับทำให้แท็กฉีกขาดได้นะครับผมจากตัวนี้นะครับ นะครับ ให้ดูตัวอย่างนะครับจาก เนี่ยตัวนี้นะครับ เวลามันออกมามันจะเป็นลักษณะนี้นะครับผมนี่ มันจะอยู่นี้นะครับผม ตัวนี้นะครับนะครับผลจากตัวนี้นะครับ เกาะตัวนี้นะครับ เนี่ย เวลามันเกาะมันไม่ยอมปล่อยนะครับ เกาะเกาะแล้วเกาะเลยนะครับ ดึงตัวนี้ออกมานะครับ ก็ยางก็แท็กก็เริ่มหมดสภาพด้วยนะครับ มันก็เลยดึงตัวนี้ออกมาสามตัวเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับเสียหายไปสามตัวนะครับ เขาเรียกว่าอะไรดูกงูหรือ นะครับหรือว่าเล็บนะครับ เราเรียกไม่ถูกเนาะ นะครับ ของแท็กนะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับสวัสดีครับผม